ไปไปไป
ถ้าพี่ฟ้าจีบ คงไม่มีทางที่จะจีบ
เขาบอกพี่ฟ้าไม่เคยจีบตัวพี่ฟ้าเองชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่ม ไม่มีคำไหนที่โกหกทุกอย่างที่พูดออกไป จริงใจ ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ไม่งั้นมันคงจะไม่เกิดการ จิ้นเกิดขึ้นหรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน
ใช่ชาไม่อยากเสียพี่ฟ้าไปค่ะ ถ้าพูดตรงๆนะ ไม่อยากเสียเขาไป
รักมากกลัวจะเสียไป มันก็เหมือนกับการที่ว่าเราแล้วเราจะหายใจทำไมถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องตายอ่ะเราจะฉีดโบท็อกซ์ทำไมในเมื่อเรารู้ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องแก่
คิดดูแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าคบพี่ฟ้าแล้ววันหนึ่งเลิกกันอะรู้เลยว่าเราทำงานด้วยกันไม่ได้ ฝั่งเนี้ยเราอะทำงานด้วยกันไม่ได้ เราไม่ได้แบบแข็งแกร่งขนาดนั้นที่จะต้องทำงานกับแฟนเก่าให้ได้อะไรเงี้ย
ไม่ควรจะเป็นเกียรติกันทุกคนเป็นแฟนกันเลิกกันไปก็เป็นเพื่อนกันได้เหมือนพี่ฟ้าก็ยังเป็นเพื่อนทำงานกันได้ปกติถ้าเราได้เจอใครสักคนหนึ่งแล้วไม่ว่าความสัมพันธ์เรามันจะไปต่อในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เราไม่ควรตัดเขาออกไปจากชีวิต
อนาคตมีสิทธิ์ไหมคะ ถ้าตอบตอนนี้ไม่รู้สิ ไม่มีสิทธิ์
ถ้าคนที่ใช่ไงมันก็ใช่ต่อให้วันนี้บอกว่าไม่ชอบใครจะไปรู้ ปีหน้าอาจจะชอบก็ได้ปีหน้าเขาอาจจะเปิดตัวคบกันก็ได้ใครจะไป